สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีจะเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีสองพระองค์ซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในฐานะยุวกษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่แปด ในส่วนรัฐบาลนี้ได้ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับในการที่จะส่งเสริมให้กับเยาวชนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เจริญเติบโตสมตามวัยทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาและมีความเข้าใจในการดำรงชีวิตตามกฎระเบียบของสังคมด้วยแนวคิดเด็กคิดเด็กนำเด็กทำผู้ใหญ่หนุน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้เยาวชนหนุ่มสาวได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง ที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตภายใต้แนวคิดร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ นโยบายดังกล่าวมุ่งหวังที่จะให้เยาวชนซึ่งเป็นวัยที่มีพลังกล้าคิดกล้าแสดงออก พร้อมที่จะเติบใหญ่เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศ สามารถจะพัฒนาศักยภาพอย่างสร้างสรรค์แสดงความสามารถของตนเองโดยการร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อครอบครัวโรงเรียนชุมชนสังคมอาทิกิจกรรมจิตอาสาที่ส่งเสริมการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับพร้อมเป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมในอนาคต อันเป็นที่มาของการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติในปีนี้ภายใต้หัวข้อ ภูมิธรรมภูมิไทยเยาวชนรุ่นใหม่ภูมิใจแผ่นดินเกิด ซึ่งจะเป็นการนำเสนอกิจกรรมหรือเรื่องราวคุณความดีของเยาวชนที่ได้เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่โดยสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพความร่วมมือร่วมใจกันของทุกคนทุกฝ่ายและความภาคภูมิใจที่ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆณภูมิลำเนาของตนในแต่ละจังหวัดทั่วพื้นแผ่นดินไทย ซึ่งจะเป็นการจุดประกายแห่งพลังความรู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมอีกด้วย พี่น้องประชาชนที่รักครับเด็กเป็นอนาคตของชาติดังนั้นการจะสร้างคนให้เก่งดีและมีภูมิคุ้มกันนั้นย่อมจะเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับบ้านเมืองในอนาคต ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งสภาพสังคมในทศวรรษใหม่จะเป็นยุคดิจิทัลหรือยุคแห่งความเร็วและความล้ำสมัยของเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร ยิ่งกว่านั้นยังมีความหลากหลายทางเชื้อชาติวัฒนธรรม ก่อให้เกิดการหล่อหลอมรวมความคิดและความเชื่อของกลุ่มคน ที่เราทุกคนในสังคมจะต้องตั้งรับการมีวิถีชีวิตยุคใหม่นี้อย่างมีวิจารณญาณมิฉะนั้นสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อเด็กวัยเรียนเยาวชนของชาติที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องฐานรากไม่มั่นคงจนไม่สามารถจะปรับตัวได้ทันและไม่เหมาะสม อาจเกิดปัญหาด้านอารมณ์จิตใจและสุขภาพอาทินิยมความรุนแรงเลียนแบบผิดๆติดเกมตั้งครรภ์ก่อนวัยสมควรรวมไปถึงติดยาเสพติด ดังนั้นการจะส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ก็จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการปฏิรูปและการสร้างชาติในอนาคต โดยการบริหารจัดการด้านการศึกษาที่จะต้องมุ่งเสริมสร้างทักษะชีวิตสำหรับเด็กและเยาวชน สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติและยึดถือในชีวิตประจำวันอาทิการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมหน้าที่พลเมือง การสร้างหลักคิดอย่างมีตรรกะมีเหตุมีผลความคิดเชิงวิเคราะห์ ทักษะในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์รอบๆตัวความคิดสร้างสรรค์ความรับผิดชอบต่อสังคมและที่สำคัญก็คือความรู้คุณค่าในตัวเองนะครับ พี่น้องประชาชนครับนอกจากการแข่งขันกีฬาแล้วเรายังมีเวทีระดับโลกอีกมากมายที่เป็นพื้นที่การแสดงศักยภาพของเยาวชนทรัพยากรมนุษย์ของแต่ละประเทศวันนี้ผมก็มีผลงานนะครับที่จะสร้างรอยยิ้มและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งชาติมาเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างอีกครั้งนะครับ ก็เป็นการชนะเลิศในเวทีการประกวดการแข่งขันระดับโลกด้านศิลปวัฒนธรรมทั้งประเภทคณะและเดี่ยวอาทิหนึ่งคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูชนะเลิศในงานเทศกาลและการประกวดร้องประสานเสียงนานาชาติครั้งที่สอง ที่เมืองคอฟูประเทศกรีซระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นรายการแข่งขันขับร้องประสานเสียงที่มีชื่อเสียงที่สุดรายการหนึ่งของโลก มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจาก ยี่สิบสอง ประเทศในทุกทวีปรวม สามสิบเจ็ด ทีมทั่วโลกเช่นรัสเซียโปแลนด์ฝรั่งเศสอังกฤษอาร์เจนตินาเทียบเท่ากับการแข่งขันโอลิมปิกด้านดนตรี ทีมไทยของเรานั้นก็มีทั้งเสียงชายหญิงนะครับจาก หลากหลายอายุและสาขาอาชีพสามารถคว้ารางวัลสามเหรียญทองจากสามสาขาที่เข้าแข่งขันน่าภูมิใจนะครับอันได้แก่สาขาบทเพลงคติชนวิทยาหรือเพลงพื้นบ้านสาขาบทเพลงศาสนาคริสต์และสาขาวงประสานเสียง สอง คณะนักเต้นเยาวชนของไทยคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทต่างๆทั้งแบบเดี่ยวประเภทคู่และประเภทกลุ่ม ในรายการเต้นที่สำคัญ และยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ ยี่สิบ ณ ประเทศสิงคโปร์ จากผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง สาม กันยายนที่ผ่านมา และ สาม คณะวงดุริยางค์สากลจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการ Singapore International Band Festival สองพันสิบแปด นะครับ ณ ประเทศสิงคโปร์ ประเภทดิวิชั่นหนึ่งและวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็นับเป็นความสำเร็จของคนไทยที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางศิลปะการแสดงอันนำชื่อเสียงสร้างความภาคภูมิใจมาสู่คนไทยทั้งชาติ อีกทั้งก็จะเป็นการช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สร้างภาพลักษณ์และเกียรติภูมิไทยในเวทีโลก โอกาสนี้ผมขอแสดงความยินดีและชื่นชมคณะนักร้องประสานเสียงทีมวงสวนพลู อีกทั้งเยาวชนที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ขอบคุณผู้ฝึกสอนผู้ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันสร้างรอยยิ้มให้แก่ชาวไทย รวมทั้งขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมคนไทยไปแข่งขันในเวทีโลกนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมได้ไปตรวจราชการที่จังหวัดลพบุรี และได้ไปเยี่ยมชมโครงการบ้านสุขภาวะผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้สูงอายุที่ตำบลเขาพระงาม โครงการนี้เป็นต้นแบบที่ดีอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยนะครับ โดยเป็นโครงการที่ท้องถิ่น ก็คือเทศบาลเขาพระงาม ได้ดำเนินการดูแลพี่น้องประชาชนของเขาเอง ซึ่งเทศบาลแห่งนี้เป็นอีกแห่งของความภาคภูมิใจของเราทุกคน เนื่องจากเพิ่งได้รับรางวัลที่สองของ United Nations Public Service Award นะครับ ในสาขานวัตกรรม และความเป็นเลิศของการให้บริการด้านสุขภาพของเอเชียและเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ท้องถิ่นอื่นๆ ที่ผมเลือกไปที่ตำบลเขาพระงาม ก็เพราะประเทศของเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ซึ่งปัจจุบันเราจะมีผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีมากกว่า สิบ ล้านคน หรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด และกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคาดอีกประมาณ สิบ ปี จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคน หรือประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรทั้งประเทศ จากรายงานสถานการณ์ผู้สูงอายุไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แสดงให้เห็นว่ามีผู้สูงอายุจำนวนมากที่จัดอยู่ในภาวะเปราะบาง โดยหนึ่งในสามของผู้สูงอายุจะมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน ลูกหลานซึ่งเคยเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของผู้สูงอายุมีสัดส่วนลดลง ร้อยละของผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังคนเดียว หรือตามลำพังกับผู้สูงอายุด้วยกันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จำนวนผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงประมาณ สี่แสนคน และผู้สูงอายุที่เป็นโรคสมองเสื่อมประมาณ หกแสนคน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีกมาก ในกลุ่มดังกล่าวในช่วงท้ายของชีวิต หลายๆคนจะเข้าสู่ภาวะติดเตียง จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมไปถึงจากภาวะชราภาพ ที่ทำให้ช่วยตัวเองไม่ได้ หากในช่วงเวลาที่ประเทศไทยของเรา มีผู้สูงอายุในภาวะติดเตียง ประมาณ สองแสน คนที่รอความช่วยเหลือ ในขณะที่ครอบครัวของเรามีฐานะมีรายได้ที่มั่นคง ก็คงจะสามารถจ้างคนมาช่วยดูแลพ่อแม่ปู่ย่าญาติของเราที่ต้องอยู่ป่วยติดเตียงได้ แต่ในความเป็นจริงนั้นในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในชนบทมีหลายครอบครัวไม่มีเงินพอที่จะจ้างคนมาช่วยดูแลได้ผู้สูงอายุที่ติดเตียงเหล่านั้นจึงไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมหลายคนต้องมีความยากลำบากมีแผลตามตัวมีปัญหาสุขภาพโรคต่างๆลุกลามมากขึ้น รัฐบาลจึงได้เตรียมการที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุเหล่านั้น โดยในช่วงที่ผ่านมา คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ได้มีมติเพิ่มสิทธิอีกหลายประการนะครับให้กับผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุในภาวะพึ่งพิงมีสิทธิที่จะได้รับการดูแลจากรัฐ โดยปลายเดือนนี้คณะกรรมการกระจายอำนาจจะได้มอบเรื่องการจัดจ้างนักบริบาลชุมชน ที่จะมาดูแลผู้สูงอายุในภาวะติดเตียงให้เป็นหน้าที่ของท้องถิ่น เพื่อให้เขาสามารถให้บริการเรื่องนี้ได้อย่างทั่วถึงและตรงจุด โดยกระทรวงสาธารณสุขจะได้เตรียมเรื่องหลักสูตรที่เหมาะสมให้กับนักบริบาลชุมชนเหล่านี้ต่อไปเรื่องนี้ใช้งบประมาณไม่มากนักแต่เป็นปัญหาความทุกข์ยากของคนจำนวนมากนะครับซึ่งถ้าเราทำได้เช่นนี้ผู้สูงอายุที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายและญาติของเราก็ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ครอบครัวเพื่อนบ้านได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม ว่าจะช่วยกันดูแลผู้สูงอายุในภาวะติดเตียงได้อย่างไร ท่านเหล่านั้นก็จะมีสุขภาวะที่ดีแข็งแรงทุกครอบครัวก็จะมีความสุขมากขึ้นเป็นการคืนความสุขให้กับคนไทยอีกทางหนึ่งนะครับ พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านครับเมื่อต้นสัปดาห์ผมและคณะรัฐมนตรีได้มีโอกาสไปลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนภาคเอกชนและข้าราชการในพื้นที่ณจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์มีการประชุมคอรอมอในพื้นที่ด้วยนะครับที่ผมประทับใจอย่างมากและขอขอชื่นชมก็คือความเข้มแข็งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชุมชน ในการที่พัฒนาท้องถิ่นของตนให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงการกระชับความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐอย่างเข้มแข็งในการที่จะขับเคลื่อนโครงการต่างๆด้วย หากเรามองย้อนกลับไปหลายปีก่อนนะครับพื้นที่ที่เป็นบริเวณรอยต่อของจังหวัดเลยเพชรบูรณ์และพิษณุโลก เดิมเคยเป็นพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ต่อสู้กับอำนาจรัฐมาอย่างยาวนานนับสิบปี ในช่วงเวลานั้นมีความต่างทางความคิดในพื้นที่สูง จนนำไปสู่การต่อสู้ทางอุดมการณ์ความเชื่อและรุนแรงขึ้น ถึงขั้นมีการสูญเสียในที่สุดแต่ปัจจุบันเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านั้นได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับและเป็นสิ่งที่คอยเตือนใจให้เราเรียนรู้ว่าความแตกต่างไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความแตกแยกเสมอไปหากเรารู้จักเรียนรู้เข้าใจ บริหารจัดการและพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมสามารถจะพึ่งพาอาศัยกันและกันอีกทั้งไม่ปล่อยให้ใครรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ผมก็เห็นตัวอย่างของการพัฒนาในหลากหลายมิติ ที่ไม่ได้แค่เข้ามาลบร่องรอยแห่งความขัดแย้งได้อย่างสมบูรณ์แต่ยังสร้างความเจริญให้กับพื้นที่อย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นความเข้มแข็งความสามัคคีของชุมชน ความหลากหลายชาติพันธุ์ในจังหวัดเลยที่ต่างอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างผสานกลมกลืน จนเป็นสังคมสมานไมตรี ทุกคนในพื้นที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความคิดด้านบวก และก็พร้อมที่จะร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน ในการจะพัฒนาชุมชนให้ก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้ผมจะเห็นภาพของความเข้าใจยอมรับและเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อของคนในจังหวัดเลย ซึ่งก็ได้ถูกนำมาใช้สร้างเสน่ห์ให้กับการท่องเที่ยวในหลายพื้นที่ รวมถึงการบริหารจัดการท่องเที่ยวชุมชน และนวัตวิถีตามแนวทางประชารัฐที่อำเภอเชียงคาน ซึ่งเราได้เห็นถนนคนเดินที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดตา และคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมพื้นบ้านอย่างมีเอกลักษณ์ ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยนั้นสามารถจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราได้ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีการจัดการโครงการชุมชนไม้มีค่าตามนโยบายของรัฐบาล ที่จะเป็นการสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้ในวันข้างหน้า ด้วยการปลูกไม้มีค่าบนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ดังคำกล่าวที่ว่าประเทศได้ป่าประชาได้หลักทรัพย์ หมายถึงนอกจากจะมีการเพิ่มพื้นที่ปลูกต้นไม้อย่างหลากหลายในพื้นที่ต่างๆ เช่นในสวนยางพารา สวนปาล์ม สวนผลไม้ หัวไร่ปลายนา หรือบริเวณบ้านเรือน และในพื้นที่ว่างเป็นต้นแล้ว รัฐยังมีการปรับปรุงร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนปลูกไม้มีค่าในที่ดินกรรมสิทธิ์ หรือที่ดินที่มีสิทธิในการใช้ประโยชน์ได้โดยชอบตามกฎหมาย ซึ่งก็จะเป็นการทั้งการออมเป็นหลักประกัน และการสร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืน ทุกคนช่วยกันลองคิดตามผมนะครับ จากตัวอย่างง่ายๆ ถึงมูลค่าไม้สักจากการประเมินขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่มีขนาดเส้นรอบวงลำต้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตร มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า สามหมื่นสามพัน บาท และจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกๆปี เฉลี่ยปีละเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หรือเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสอง บาทต่อวัน นี่ก็คือมูลค่าทางเศรษฐกิจของไม้สักเพียงหนึ่งต้นนะครับ ที่เหลือก็คงต้องคำนวณตามศักยภาพในการปลูกของตนเองอีกด้วย ทั้งนี้รัฐบาลมีเป้าหมายระยะสั้น หนึ่งถึงสอง ปีก็คือทำให้เกิดชุมชนไม้มีค่า สองพัน ชุมชน มีประชาชนได้รับประโยชน์ หนึ่งแสน ครัวเรือน โดยรัฐจะผลักดันกฎหมายกฎหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องให้ครบทุกมิติและเป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่เป้าหมายระยะยาว สิบ ปีข้างหน้า ก็คือเราจะขยายชุมชนไม้มีค่าเป็น สองหมื่น ชุมชน ประชาชนได้รับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์มากกว่า สองล้านหกแสน ครัวเรือน ประเทศชาติได้ป่าได้ต้นไม้เพิ่ม หนึ่งพันสี่สิบ ล้านต้น จะคิดเป็นพื้นที่ป่าราว ยี่สิบหก ล้านไร่ อาจเทียบมูลค่าทางเศรษฐกิจได้คร่าวๆนะครับ ประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น ล้านบาท หากมองในภาพยิ่งใหญ่กว่านั้น ชาวโลกโดยเฉพาะชาวไทยที่อาศัยอยู่กับผืนป่านี้ ก็ย่อมจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เนื่องจากต้นไม้เหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบจากก๊าซเรือนกระจก โดยการกักเก็บคาร์บอน หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ตันต่อปี หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ที่เราทุกคนสูดดมอยู่ทุกเมื่อเช้าวันเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นภัยบั่นทอนสุขภาพของพวกเราทุกคน ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยง่าย ต้องสิ้นเปลืองเงินทองค่าหมอค่ายา ซึ่งก็เป็นวงจรที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ของปัญหาสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมนั่นเอง นอกจากนี้เรายังได้เห็นการริเริ่มโครงการสินค้าเกษตรปลอดภัย ภายใต้สัญลักษณ์ Green Market โดยคนในชุมชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่ม เปลี่ยนจากกรอบแนวคิดแบบเดิมที่มีต้นทุนการผลิตสูง จากการใช้สารเคมี ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนพ่อค้าคนกลาง ก็เป็นแนวคิดใหม่ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกร โดยสร้างพ่อค้าคนกลางของเกษตรกรขึ้นมาเอง เพื่อให้เกษตรกรและตลาดได้มีความเชื่อมโยงกันโดยตรง และเป็นการแข่งขันกับพ่อค้าคนกลางที่เป็นเอกชนทั่วไป สร้างอำนาจต่อรองควบคุมกลไกการตลาดได้บ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการบริหารโครงการทำในรูปแบบของคณะกรรมการ ประกอบด้วยภาครัฐเอกชน และภาคประชาชน เพื่อจะผสมผสานจุดเด่นข้อดีของแต่ละภาคส่วน อาทิความยืดหยุ่นคล่องตัวของภาคเอกชน การรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของภาครัฐ และการลงมือดำเนินการเองของภาคประชาชน โดยจะมุ่งเน้นการส่งเสริมให้เกษตรกร รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อจะสอบถามความต้องการของตลาด แล้วก็แจ้งให้สมาชิกที่เป็นเกษตรกร ทำการเพาะปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษที่เรียกว่า จี เอ พี นะครับ หรือผักอินทรีย์ออร์แกนิก แล้วนำมาส่งขาย ซึ่งจะได้ราคาที่สูงกว่าในท้องตลาดประมาณหนึ่งเท่าตัว นอกจากนี้ก็ยังมีการสนับสนุนเรื่องการรับรองมาตรฐานการผลิต ให้ผู้บริโภคมั่นใจในมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ภายใต้เครื่องหมาย Green Market เพชรบูรณ์อีกด้วย เห็นได้ว่าการเริ่มต้นลงมือสร้างทำด้วยการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนนั้นมีความสำคัญมาก และก็ถือว่าเป็นแนวทางแห่งความสำเร็จที่ยั่งยืนจากภายใน เพราะคนในชุมชนนั้นๆจะรู้จักรากเหง้าตัวตนแนวคิด และมรดกต้นทุนของท้องถิ่นดีกว่าคนอื่น ซึ่งเป็นคนนอกนะครับ เมื่อมีข้อติดขัดหรืออุปสรรคก็สามารถจะขอความช่วยเหลือ หรือขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปได้อย่างราบรื่น ในขณะที่ภาครัฐก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับสิ่งที่ประชาชนคิดและลงมือทำบนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม รวมถึงในการจัดหาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้การพัฒนาดำเนินต่อไปได้จนบรรลุเป้าหมายนะครับ ซึ่งก็คือนัยยะที่แท้จริงของคำว่าประชารัฐ ที่จะทำให้การสร้างไทยไปด้วยกันเกิดขึ้นได้จริง และในส่วนของการสนับสนุนจากภาครัฐนั้นก็ได้มีการหารือกับภาคเอกชน พี่น้องเกษตรกรและผู้บริหารท้องถิ่น ถึงความต้องการด้านต่างๆของพื้นที่กลุ่มจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งและภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเพื่อช่วยสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ ให้สามารถรองรับการเติบโตของกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคเอกชนและชุมชนได้ ผมขอยกตัวอย่างหลักๆอันได้แก่การพิจารณาสนับสนุนการเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจ หลวงพระบาง อินโดจีน มอลำไย ผ่านการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของภายใต้กรอบความร่วมมือ แอคเม็กซ์ รวมถึงการพัฒนาโครงข่ายถนนในพื้นที่ และการเชื่อมโยงการค้าระหว่างภาคเหนือตอนล่างและประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้มีการเร่งรัดและสนับสนุนด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ทั้งโครงข่ายคมนาคมทางถนนผ่านการขยายช่องการจราจรและก็เพิ่มความปลอดภัยของการจราจรในพื้นที่ที่สำคัญ อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเส้นทางเชื่อมโยงหลักระหว่างจังหวัดและภาค รวมถึงการคมนาคมทางอากาศเช่นการพัฒนาศักยภาพของท่าอากาศยานเลยและอุดรธานีเพื่อรองรับการเติบโตของนักเดินทางและนักท่องเที่ยวรวมถึงพิจารณาความจำเป็นของสนามบินใหม่ในพื้นที่อีกทั้งยังหารือในเรื่องการสนับสนุนการคมนาคมทางรางได้แก่การสร้างท่าเรือบกและการศึกษาเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อทุกจังหวัดในกลุ่มที่จะต้องคำนึงถึงความพร้อมความจำเป็นเร่งด่วนเป็นสำคัญนะครับ ส่วนด้านการเกษตรก็ได้มีการพิจารณาเร่งรัดหรือสนับสนุนการดำเนินการด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและการแก้ปัญหาอุทกภัยภัยแล้งนะครับเช่นการเสริมความจุอ่างเก็บน้ำการเพิ่มศักยภาพระบบระบายน้ำการปรับปรุงฝายและประตูระบายน้ำในหลายพื้นที่ผมก็ได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้รับข้อเสนอต่างๆ ไปพิจารณาตามความเร่งด่วนแล้วสำหรับการยกระดับผลผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตในพื้นที่นั้น ก็ได้มีการหารือกัน ถึงการจัดตั้งศูนย์พัฒนาต่อยอดนวัตกรรมไม้ผลและพืชผักเศรษฐกิจภาคเหนือ เพื่อจะพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตหลังการเก็บเกี่ยวในการรับรองมาตรฐานของพืชผักและผลไม้การขยายพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์การพัฒนาก่อตั้ง Excellence Center เพื่อวิจัยและพัฒนาความรู้สำหรับส่งเสริม เอส เอ็ม อี การประกาศให้กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นคลัสเตอร์ยางพาราเพื่อสนับสนุนให้มีการพัฒนาเรื่องยางพาราอย่างครบวงจรการจัดตั้งศูนย์การแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพารารวมไปถึงการพิจารณาประกาศให้จังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองสมุนไพรเพิ่มเติม ซึ่งเราต้องพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว ได้มีการศึกษาการนำดิจิตอลแพลตฟอร์มมาใช้ในการยกระดับการท่องเที่ยวและเกษตรปลอดภัยรวมไปถึงการพัฒนาผู้ประกอบการ ที่สามารถใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเมืองมรดกโลกการสนับสนุนการผลักดันแหล่งธรณีวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นอุทยานธรณีโลกตามขั้นตอน รวมทั้งจัดทำแผนเพื่อการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างครบวงจรและเชื่อมโยงกันด้วย ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายทางการแพทย์และการสาธารณสุขต้นแบบโดยเทคโนโลยี Big Data เอ ไอ และ Mobile Application เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการทางการแพทย์และการดูแลตนเองของประชาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็จะพิจารณาเร่งรัดการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ และโรงพยาบาลหล่มสักรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพและศักยภาพการบริหารสุขภาพโรงพยาบาลในจังหวัดเลยอีกด้วยจะเห็นได้ว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ในยุคดิจิทัลจะเป็นกลจักรที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศตามนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ผมขอเชิญพี่น้องประชาชนเยาวชนผู้ประกอบการและทุกคนที่สนใจนะครับมาเยี่ยมชมงาน Digital Thailand Big Bang สองพันสิบแปด ภายใต้แนวคิด Thailand Big Data โลกเปิดเราปรับประเทศเปลี่ยน ซึ่งก็จะนำนวัตกรรมดิจิทัลระดับนานาชาติหลากหลายสาขามาแสดงก็จะเป็นการเปิดหูเปิดตาต่อเทคโนโลยีใหม่ๆช่วยได้เห็นและเข้าใจถึงประโยชน์ความสะดวกสบายโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตโดยเราสามารถนำ Big Data มาผนวกการนวัตกรรมดิจิทัลต่างๆในการขับเคลื่อนการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในภาพรวมและการเพิ่มประสิทธิภาพของธุรกิจได้โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กงานนี้จัดในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยช่วยกันส่งกำลังใจไปถึงแนวหน้าของเรานะครับทางสมัครฐานพรานตำรวจตระเวนชายแดนทหารและเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ณฐานปฏิบัติการตามแนวตะเข็บชายแดนหรือในพื้นที่ห่างไกลเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศและป้องกันการกระทำผิดกฎหมายต่างๆทั้งการขนยาเสพติดการลักลอบค้าของเถื่อนสินค้าผิดกฎหมายไปถึงการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นต้นโดยเฉพาะยิ่งภารกิจการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขและประชาชนแนวหลังทุกคนนอนหลับอย่างมีความสุขผมขอให้เจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกท่านมีสวัสดิภาพสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมเกียรติสมดังอุดมการณ์รักชาติรักแผ่นดินของทุกๆคนนะครับด้วยความไม่ประมาทมีสติอยู่เสมอ ความยากในการปฏิบัติงานในปัจจุบันก็คือผู้ก่อความไม่สงบมักจะอาศัยการแต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่เลียนแบบทหารตำรวจระหว่างการก่อเหตุร้ายต่างๆนอกจากจะง่ายต่อการหลบหนีแฝงตัวปะปนอยู่กับชาวบ้านโดยไม่มีใครสงสัยยากต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แล้ว ยังอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อพี่น้องประชาชนได้โดยง่ายอีกด้วยก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเราหากพบเห็นสิ่งผิดปกติสามารถแจ้งสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือพบอุบัติเหตุฉุกเฉินโทรสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าทั้งสองเบอร์ที่จำง่ายนะครับแล้วใช้ได้ทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศกรุณาบันทึกไว้ในโทรศัพท์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีสวัสดิภาพและทุกครอบครัวมีความสุขปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส ร่วมแรงร่วมใจที่มีทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกเรื่องราวแล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม รวมแรง ฉันยัง